ไปโชคดีโชคดีมีความสุข จ๊ะเอ๋
อะไรอ่ะ
จ๊ะเอ๋ เอ้าจ๊ะเอ๋ยังไง
พรอะไรกัน
วันนี้จะมาขอพรให้มีความสุขโชคดีมีชัยอ่ะ
อยากเกียดอยาก ขี้คลานกันละกันทำขยันขยันนะ เด้อจะได้ร่ำได้รวย อ่ะ
สาธุ
4 6
ยังไม่ได้ดูโทรศัพท์เลยไม่เห็นใจพอมัน
มันก็ตายหมาเปล่า
วันนี้วันเกิดพ่อไม่ใช่เหรอ
ใช่
อวยพรยัง อ้าวอวยพรว่าไง
Happy birthday
ภาษาอังกฤษฟังไปรู้เรื่อง
ก็ Happy birthday ไง
<laughs> พ่อเรียกแล้ว
Happy birthday
นมัสการครับ พอดีพี่สาวหลวงตาไม่กลับไปนู่นก่อน
ใครอ่ะ
พี่สาวก็มาพาเที่ยวมากราบพระ <laughs> ได้ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างใน ตอนนี้ได้มาร่วมๆ20นะครับอาจารย์
แต่ละคนนะอยู่บ้านไปบ้านมัน
<laughs>
เป็นไปด้วยความไม่สะ มีประการต่างๆ อัตถิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้
ไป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 โชคดีโชคดีไปแล้วหลบหน่อยหลบหน่อยเร็วหลบหน่อยเร็วไปเดินไป ครับสำหรับวันนี้กิจกรรมทั้งหมดของผมนะครับในวันคล้ายวันเกิดปี 2565 นี้ก็ผ่านพ้นไปอีก1วันกับอีกประมาณเกือบครึ่งคืนแล้วครับตอนนี้ก็กลับ เสร็จจากภารกิจฟังพระสวดมนต์เย็นจบ นะครับก็คืนนี้ทริปนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับทุกคนครับผมแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม